อง
ใช่ครับ
acting ด้วย
ครับ
เต้นด้วยร้องอีกต่างหาก
ร้อง อ่า
แล้ววันนี้ปอถืออะไรมาครับ
วันนี้วาดเมื่อกี้ครับวาดตอนนั่งกินข้าวเมื่อกี้แล้วก็เอามาใส่กล่องแล้วก็
โอ้เก่งนะเนี่ย
จะเอามา ช่วยหารายได้ไปช่วยคนยาก
มีความหมายอะไรครับรูปนี้เป็นรูปน้องหมีนั่งคู่กัน
ก็ คือเดินผ่านร้านตุ๊กตาหมีครับแล้วก็เห็นหมีก็เลยเออ
เดินผ่านตุ๊กตาหมี แล้วก็เห็นหมี ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจาก
ใช่ครับ
จมูกก่อนนะครับแล้วค่อยมาด้วยดวงตาไม่ใช่
ตอนแรกก็แบบจะซื้อหมีแล้วครับแต่แบบเห็นเฮ้ยเอามาวาดดีกว่าอะไรครับแล้วก็เป็นหมีจับ
ไอ้อย่างเงี้ยดูแบบว่าเป็น handmade เป็นแบบว่าทำตั้งใจจากใจเรา
ครับ แต่ค่อนข้างเละเทะนิดนึง <laughs> แต่ก็ทำจากใจครับ
มันมีคุณค่าทางจิตใจแน่นอนครับวันนี้ปอจะเอามาทำการประมูลนะครับ
ใช่
ปอ
จะมีคนประมูลไหม
มี
ครับ
อย่างน้อยๆพวกที่ถือป้ายเนี่ยหุ้นกันมาสักคนละสี่ห้าร้อยเดี๋ยวก็ได้แล้ว อันนี้ชี้แนะ
ไม่ตกฮะก็พอดีว่าเราเนี่ยซ้อมเสร็จเพิ่งจะซ้อมวงมาครับพอเสร็จธุระปุ๊บก็รีบมานี่เลยอ่า
ครับ ครับ อ่ะแม็กมีอะไรมาบริจาค
บริจาคนะครับ
ครับ
มาเรียกว่ามามาช่วยกันทำบุญดีกว่านะครับผมคือว่า
เป็น เป็น buddy bag ซึ่งข้างในมีอะไรมีสัตว์อยู่ในนั้นหรือเปล่า
เป็นซิลิโคนอันแรกที่แม็กใช้ครับผม
ใช้เสริมนมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิวเป็นอย่างนี้พอเราประมูลของแม็กเสร็จปุ๊บเราจะให้ตีต้อนมิวขึ้นเล่นแล้วก็ทีมทีมวงการบันเทิงเดี๋ยวต่อ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็จะมาพบกับวงของลูกศิษย์ผมอีก
อ่า ครับ
โอ้
วันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ครูศิษย์คิดดี
ครับผม
ไร้ไร้สาระมาทั้งปีทำดีสักวันไว้พวกเรา
ใช่
อ้าวมาว่าถึงของแม็กต่อเลยมีอะไร
ใช่ครับผมวันนี้
อย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนาน คงจะพอให้รอเธอและคงจะทำให้เธอได้รู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ยังรัก เอ เอฟ ซี อยู่ใช่